ไปดูคดีการทุจริตสนามฟุตซอล
ค่ะ
มหากาพย์นะครับจัดสรรงบประมาณมาตั้งแต่ปี 2555 วันนี้มีความเคลื่อนไหวครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางอัยการนะครับได้ทำการยื่นฟ้องนายวิรัช รัตนเศรษฐนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐกับพวกรวม 87 คนในคดีนี้นะครับต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับตอนนี้เป็นที่จับตาอยู่ครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยจะมีคำสั่งเรื่องของการให้พักหรือว่าเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะครับ นายประยุทธ์เพชรคุณครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยครับว่าอัยการคดีปราบปรามทุจริต 2 มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ถูกกล่าวหา 87 คนครับในจำนวนนี้คือนายวิรัช รัตนเศรษฐ สสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐนะครับ กรณีที่ถูกกล่าวหาร่วมกันทุจริตสร้างสนามฟุตซอลในจังหวัดนครราชสีมาครับโดยแต่ละคนก็จะมีข้อกล่าวหาไม่เหมือนกันนะครับคือแตกต่างกันไปแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมีข้อกล่าวหาทั้งหมด 14 ข้อ โดยอัยการนัดผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดพร้อมนำสำนวนการสอบสวนของปปช.ส่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับแต่มีผู้ถูกกล่าวหามารายงานตัว 81 คน ส่วนอีก 6 คนเนี่ยเขาขอเลื่อนโดยเฉพาะนายวิรัชและภรรยาโดยให้เหตุผลว่าติดสมัยประชุมสภา ส่วนคนอื่นก็อ้างความไม่พร้อมจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นะครับ ซึ่งล่าสุดทางนายประยุทธ์เนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าอัยการสามารถส่งฟ้องโดยไม่ต้องรอผู้ต้องหาครบได้ครับส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่ไม่ได้มานั้นตามกฎหมายเนี่ยจะต้องแสดงตัวต่อศาลในการพิจารณาคดีครั้งแรกหรือนัดสอบคำให้การ หลังจากนี้นอกจากการแต่งตั้งองค์คณะพิจารณาคดีแล้วนะครับก็ต้องจับตาดูต่อครับว่าหลังจากนี้ศาลจะมีคำสั่งให้นายวิรัชเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่สสหรือเปล่านะครับแล้วก็ศาลนัดฟังคำสั่งจะประทับรับฟ้องคดีหรือไม่ในวันที่ 20 ธันวาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาครับ
เมื่อถึงศาลฎีกาแล้วในขั้นตอนกฎหมายคือศาลฎีกาเนี่ยท่านก็จะมีการกำหนดขั้นตอน ว่าศาลฎีกาท่านก็จะเรียกประชุมใหญ่ของศาลฎีกา เพื่อเลือกองค์คณะเฉพาะคดี ซึ่งอาจจะเลือกจากผู้พิพากษาศาลฎีกาหรือผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาที่เคยดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลฎีกาจำนวน9ท่าน เป็นองค์คณะในการรับผิดชอบสำนวนคดี แล้วก็ท่านก็จะมีหมายเรียกแจ้งให้ผู้ต้องหามาตามที่ศาลกำหนดนั้นถ้าไม่มาภายใน ที่ท่านแจ้งอาจจะต้องมีการกระบวนการออกหมายจับ เลย3 เดือนไม่มาอาจจะพิจารณารับหลังได้กระบวนการตรงนี้เป็นเรื่องของศาล
<laughs> คดีนี้เป็นคดีหนึ่งที่ถือว่าเป็นคดีทุจริตที่เป็นมหากาพย์นะฮะก็มีความเคลื่อนไหวทางคดีเนี่ยมานานในช่วงนี้หลายปีนะครับแต่ว่าท่านนับกันจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นโครงการการจัดสรรงบประมาณเนี่ยนับตั้งแต่ปี
ค่ะ
55 คดีนี้ปปช.เขาชี้มูลความผิดนะครับชี้มูลความผิดนายวิรัชเมื่อครั้งเป็นสสของพรรคเพื่อไทยพร้อมกับพวกรวม 87 คนทุจริตจัดสรรงบประมาณเมื่อปี 55 ในโครงการสร้างสนามฟุตซอลให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษา 18 จังหวัด รวมมูลค่านะครับ 4,459 ล้านบาท โดยเฉพาะในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปรากฏพบว่าสนามไม่ได้มาตรฐานและไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ